ครับสำหรับวันนี้นะครับผม ได้นำทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมสวนทุเรียนนะครับที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก่อนอื่นก็ให้รู้จักเจ้าของสวนก่อนนะครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ครับ ผมประสงค์ช่วยจุกิจนะครับ เป็นเจ้าของสวนทุเรียนแปลงนี้นะฮะ
อ่าฮะ
ที่ตั้งอยู่ก็คือตำบลกระหลวงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
อ่า สวนทุเรียนแปลงนี้ทำไมผมดูแล้วมันแตกต่างอ่ะชายเวลาพี่มาดูแล้วมันแตกต่างกับที่อื่นอ่ะชายดูแลยังไงบ้าง
อ๋อผม มีสูตรเด็ดครับ ก็คือตั้งแต่เริ่มปลูกเนี่ย ตอนนี้ทุเรียนผมอายุก็อยู่ที่สองปีกับหกเดือน
ครับครับ
คือทางใบก็ใช้ฮอร์โมนยาฆ่าแมลงปกติ แต่ทางดินอ่ะ เราก็มีสูตรเด็ดของเรา
อ้าวมีสูตรเด็ดลองโชว์หน่อยได้ไหมครับสูตรเด็ดยังไง
อ๋อได้ครับ
ครับอ่านี่ครับ
นี่เลยครับ
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์วีไลท์ฮะ เป็นยูโอนิกนะฮะ
อันนี้เป็นยูนี่
อ่าใช่ครับ
อ่าครับผม
ตัวนี้เลยพระเอกของผม
อ่า ประสงค์ใช้ยังไงนะครับในการดูแลทุเรียนอ่าตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงสองปีครึ่งใช่ไหม
ครับ
เนี่ยดูแลยังไงบ้างครับ
คือเราทำทุกๆหนึ่งเดือนนะครับ ผสมน้ำแล้วฉีดพ่นหรือว่าใช้ราดก็ได้รอบทรงพุ่มนะครับ
อ๋อครับ ก็ทุกๆหนึ่งเดือนในระยะมาสองปีครึ่งเลยหรือว่ายังไงครับ
ใช่ อ่า ระยะแรกๆฮะ ปีปีแรกนะฮะ
ปีแรกทุกหนึ่งเดือนอ่าแล้วเข้าเข้าสู่ปีที่สองนี่ดูแลยังไงต่อ
ใช่ทุกๆหนึ่งเดือน ก็จะเป็นสองเดือนครั้งฮะ
อ๋อก็จะเป็นสองเดือนครั้งนะครับก็
ใช่
มันจะแตกต่างยังไงมากอ่า
ก็ใช้แล้วใบเขาเขียวเข้มนะครับ ระบบรากเขาเดินดีมาก
อ๋อครับนี่คือเขาบอกว่าถ้าทำระบบรากดีเดี๋ยวต้นจะสมบูรณ์อ่านี่ก็จะเป็นเคล็ดลับนะครับ
ใช่ครับ ใช่
นะครับแล้วก็ที่เหลือ ก็จัดการตาม
ใช่
ปกตินะครับ
ครับผม
มีเทคนิคเพิ่มเติมไหมครับเพื่อจะได้แบ่งปันให้กับพี่น้อง
อ๋อ มีฮะเพราะว่าเรามีตัวที่ว่าช่วยป้องกันระบบรากด้วยนะครับเดี๋ยวผม
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ให้
พระเอกเราอีกคน <laughs> ใช่
อ๋อตัวนีโอไฟใช้คู่กันเลยนะฮะ
ใช้คู่กันเลยครับ
อ่าก็อัตราเท่าไหร่เพื่อ
อัตราที่ผมใช้นะครับ อ่า ใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยซีซีนะครับ
หนึ่งร้อยซีซีนะครับ
แต่ถ้าต้นระดับสองปีเนี่ยใช้ถึงสองร้อยได้ครับผมครับ
สองร้อยซีซีอ่าก็หมายถึงใช้คู่กันไปเลยก็ผสมราด
ใช่ครับ
อ่าทุกๆหนึ่งเดือนทุกๆสองเดือนนะครับผลก็จะเป็นอย่างที่
ใช่ครับ ใช่ยอดจะเดินดีมาก
ทุกๆท่านเห็น
ระบบรากเขาจะโอ้โห ไปได้รวดเร็ว
โอเคนะครับอ่ะ
ครับ ผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะฮะ สามารถช่วยท่านได้นะครับ เพราะว่าระบบรากพืชเนี่ย
อืม
สำคัญมาก
อืม
ถ้ารากไม่เน่าหรือว่าป้องกันโรคไฟท็อปพวกอะไรต่างๆเนี่ย แล้วพืชจะเจริญเติบโตแล้วใบจะเขียวเข้ม
ใบจะสมบูรณ์อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณประสงค์มากนะครับที่
ครับผม ครับ
ให้อยู่ให้เรามาเยี่ยมชมนะครับ
ครับผม
แล้วไว้โอกาสหน้าจะมา ติดตามผลใหม่นะครับ
ได้ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณ นะครับขอบคุณ พี่น้องชาว ชาวยูไลทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ